สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิป นี่แหละครับ ตามหน้าปกที่เห็นนะครับ ซึ่ง พวกนี้ครับต้องการอะไรจากสังคมล่ะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์แบบจะไปด่าไปทำนู่นไอ้นี่ช่องนั้นทำไมไม่ต้องไปยุ่ง คือคำเตือนผมก็บอกอยู่แล้วครับว่าอย่า ก็ทำไปเพื่อด่าโดยเฉพาะนะครับ ก็ผมจะมาดูคอมเมนต์แต่ละอันนะครับว่ามันคอมเมนต์กันยังไงนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็หลายคอมเมนต์อย่างเช่นแบบเกมกากาเกมห่วยๆหรือไม่ก็โง่ๆอะไรก็ไม่รู้ของมันนะครับ แล้วก็จะมีอีโมจิที่มันจะใส่มาแบบทุกแทบทุกเม็ดนะครับ ก็อีโมจิตามที่เห็นนะครับนะ ซึ่งผมก็ไปดู ก็ไปส่องว่ามันทำคลิปอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากนะครับ ช่องบางช่องนะครับ จะเน้นด่าอย่างเดียวนะครับ คือจะไม่ทำคลิปอะไรเลย นอกจากนอกจากว่าจะโพสต์อย่างเดียวนะครับ แต่บางช่องก็ไม่ได้โพสต์อะไรเลยนะ ซึ่งผมก็ดูบางคลิปนะครับ อืมผมจำว่าแค่ดูนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ไปดูนะครับ ผมอัดไว้เพิ่มยอดวิวให้มัน ซึ่งแต่ละคลิปนะครับ ผมรู้สึกแบบ
What?
มันเหมือนกับคุณอะครับ เอาทำการแคปรูปช่องนะครับ ตามตัวอย่าง แล้วทำการกดคลิปรูปกดรูปบวกนะครับ แล้วก็กดรูป แล้วแล้วก็ใส่ตัวอักษรแบบอยากจะพิมพ์ด่าอะไรของมันนะครับ มันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ คือแบบใช่ครับ มันมีอยู่แค่นั้นแหละครับ แค่ด่าเฉยอะซึ่งผมไม่เข้าใจว่า แต่ละช่องนะมีคู่แค้นอะไรของมันหรือเปล่านะครับนะ ซึ่งผมที่อยู่ตรงเนี้ย ผมยังพูดไม่ออก แล้วคุณล่ะครับ จะคิดยังไงครับ สามารถคอมเมนต์ให้นะครับว่าช่องใบเนี้ย สมควรที่จะโดนปิดไหมครับ แล้วก็มีอยู่บางช่องนะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเลี่ยงไปแล้วล่ะอย่างเช่นช่อง ซึ่งช่องนี้นะครับก็ ผมอาจจะไม่พูดถึงมันแล้วกันนะครับ เพราะผมดูมาเหมือนมันจะหายไปเลยครับนะ มันทำมันแค่โพสต์ครั้งสุดท้ายแล้วมันก็จะแล้วมันก็ไม่อยู่เลยครับนะ คือมันไม่ใช่ไม่อยู่นะไงครับ มันคือแบบไม่มีการลงคลิปอะไรนู่นนี่นั่นอีกต่อไปแล้ว ก็ผมก็อาจจะไม่ยุ่งกับช่องนี้แล้วกัน ถ้ามันยังมีการอัปเดตอะไรผมก็จะมาบอกทีหลังแล้วกัน มาดูคลิปหนึ่งในช่องนั้นนะครับ
นี่ครับแนะนำช่องนี้นะครับ ช่องนี้คุณภาพดีเลิศแนะนำติดตามให้เยอะๆข่าวสารดี
ซึ่งไอช่องนั้นนะครับนะ เป็นช่องที่ด่าช่องคนอื่นอยู่แล้วนะ แต่มีอีกช่องนึงครับปะไปแนะนำช่องที่ เป็นช่องเลวนะครับนะ คือแบบแนะนำเป็นช่องที่ดีนะครับ ดีมาก แนะนำนะครับ เป็นช่องที่มีข่าวสารเยอะมากมาย ทั้งๆที่ช่องนั้นก็มีอยู่คลิปเดียว ความจริงมันมีสองคลิปนะ แต่อีกคลิปหนึ่งมันบินไปแล้วล่ะ ก็ประมาณนั่นแหละครับนะ ซึ่งผมดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นพวกเดียวกันนะครับ ที่เขาบอกช่องดีๆนะครับ ช่องมีสาระ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกนั้นแหละครับนะ พวกชอบด่า ไอ้พวก toxic คือ ผมดูแล้วแบบ ผมปวดหัวเลยนะครับนะ ซึ่ง ก็ผมก็นั่งหาไปเรื่อยๆนะครับ จนผมก็เจอบางช่องที่แบบ มันด่าแรงก็มากเลยครับ บางแต่โพสต์นั้นนะครับ ก็ลบไปแล้วนะ ผมก็ไปเจอหลายช่องนะที่มัน เซฟโพสต์นั้นเอาไว้ ก็ ดูมันแล้วแบบ มาก ไอ คือมันด่าโพไม่แบบ คือแบบ พูดยังไงดีวะ แบบว่าผมจะมาบอกตรงนี้เลยว่ามัน เลว คือไอตัวไอตัวเนี้ย คือมัน เป็นมนุษย์อยู่ไหม คือแบบพูดถึงพ่อแม่ที่เดสมอลเล่แล้วหรือคำนั้นแหละ คือมึงกล้าพูดในโพสต์ชุมชนกันอย่างนั้นได้ไง คือแบบมันออกไปทางเหยียดไปทางการด่าแบบรุนแรงมากๆนะ มันด่าคนตายนะเว้ย มึงก็คนเหมือนกันนะเว้ย มึงคิดดีๆ มึงอะ พ่อพ่อแม่เขาก็ งานตายจริงแหละ แต่ แต่พ่อแม่มึงเหรอ ตายไหม ไม่ แล้วมึงอะ ยังมีหน้าจะมาด่าช่องคนที่พ่อแม่ตายไปแล้ว คือแบบ มันผิดมนุษย์มานานมากๆเลย การด่าคนตายนะฮะ คือมันเป็นสิ่งที่แบบมันบาปมากๆ ที่ผมเคยได้ยิน การด่าคนตายมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆ คือเขาตายก็ มันก็จบแล้ว แต่มีคุณอะไปด่าเขาอีก ซึ่งผมก็แบบ จะพูดยังไงกับมันดีวะ หึ คือจะเม้นแบบ พูดดีๆแล้วนะอย่างเงี้ย แต่มึงอะไม่อ่านหรือไงไม่รู้ พิมพ์แบบไม่สำอย่าสำคัญตัว อย่าอะไรแล้วก็ เออมั้ง คือมันพิมพ์ด่าเหมือนแบบมันไม่อ่านเหมือนไม่สนใจเลยเลย คือเน้นหาแสง แล้วถ้าเป็น หนึ่งในพวกนี้ ผมจะบอกกับ คุณว่า ถ้าคิดจะด่านะครับ ใช้สมองด้วย ไม่ใช่แบบพิมพ์ด่าอย่างเดียวแบบ ไม่มีความสร้างสรรค์อะไรเลย คือมันพิมพ์ไม่กี่อย่างครับ ก็อย่างเช่นปยอ โง่ กาก อี แล้วก็อีโมจิตามนั้นแหละครับ คือมันพิมพ์ไม่กี่คำเองนะครับ แบบบางคำบางคำก็แบบเหมือนจะพิมพ์รู้เรื่อง แต่บางคำเหรอครับ เด็กอนุบาลยังพิมพ์ได้เลยครับนะ ก็ผมผมขอคาดเดาช่องพวกนี้ครับ ประมาณเป็นช่อง ส่วนใหญ่ผมน่าจะเป็น พวกเด็กๆ เป็นเด็กที่เหมือนกับพวกออทิสติก ขนาดตัวมันก็ยังไปด่าคนอื่นนะครับ ว่าคำว่าออทิสติกเล่น ซึ่ง อาจจะหมายถึงตัวมันเองก็เป็นได้นะครับนะ คือ การด่าแบบนี้นะครับ มันดูจำเจขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตอนนั้นผมก็เจอประมาณอย่างนี้แหละ แต่จำไว้นะ ถ้าคิดจะด่านะครับ ใช้สมองด้วยครับนะ ถ้าด่าแบบ ที่ที่ผมเห็นในหลายช่องที่ผ่านมาก็คือแบบ ผมจะพิมพ์เยาะเย้ยใส่มันแล้วกันนะครับเพราะมันจำเจมากๆไม่มีความสร้างสรรค์นิดแต่นิดเดียว คือพวกนี้ครับมันพิมพ์คำเต็มๆไม่ค่อยเป็นสัก คนนะครับนะ ก็มีไม่กี่คนแหละครับ ก็ส่วนมากจะพิมพ์เป็นอิโมจิแล้วก็ตามด้วยนิ้วกลาง และแต่เมนนะครับ ซึ่งผมจะเยาะเย้ยอีโมจิที่มาเป็นอีโมจิลูกควายกับ ดอกไม้นะครับนะ ว่า ไอ้กากแค่พิมพ์คำง่ายๆก็ยังพิมพ์ไม่ได้ เออ ประมาณนี้แหละครับนะ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ ทำมาเพื่อด่า อันนี้ อี พี หนึ่ง อี พี ต่อมาไม่รู้ ถ้างั้น ไปแล้วเจอกัน